เธอคือ
จำไม่ได้
คนคนหนึ่ง
สวัสดี
ซึ่งสำคัญมากเลย
เหรอ
ไอ้ยา อาม่า
บอกว่าคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างนี้ เจอกันที่กรุงเทพไม่ได้คุยอะไรเลย
อาม่าบอกเจอกันแล้วยังไม่ได้คุยอะไรเลย
อ๋อ
น่าอยู่
คิดถึงเลย
จะพอกับแฟนคลับ
ตอนนี้ฟังอยู่ด้วยนะคะ
ก็ว่าใส่ ที่ก็ต้องไปสัมภาษณ์มอมา
อ่า
โหหันไปแบบรักสิ
ชอบต้นตรงนี้แหละ
ต้น
อาม่าน่ารักอาม่าแบบสดใสมาก
อ๋อ
อาม่าสดใสมากอาม่าแบบอาม่าใส่เสื้อ
ที่บอยบอก
ตอนแรกว่า
ยัง
กะมารับชมสภาพนะว่าเซอร์ไพรส์จะมารับได้นี่แบบ
บอยอยู่หน้า
เหนือความคาดหมาย
อึ้งเลยทีเดียวนะ
มาก
ถ่าย
อ่า
ไม่รู้ใส่เข้าใส่ข้างในแบบ
อาดูนะ
จะบอกว่าที่นั่นเขาฟัง Youth Crazy ทุกวันแล้วก็แบบขอเพลงมาแล้วพอได้เปิดเพลงของคชาปุ๊บแล้วเขาจะแบบ ดีใจมาก
ตอนผมไปอยู่โคราชผมก็ฟัง Youth Crazy ครับแล้วผมก็แอบขอเพลงตัวเอง
นี่
ล้อเล่น
ทำไมไม่สอนล่ะ พอทำอ่ะ พอทำอ่ะ
เดินออกมาตู้สาธารณะแล้ว
จริงเหรอ
เพลงหน่อย
เราเองคุยกับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
แก้วครับ แสดงว่านาทีนั้นคือไม่สามารถคิดชื่ออะไรได้แล้ว
คิดกันละเล่น
คิด แก้วนี่คือชื่อแรกที่เข้ามาในหัว
จริง
โอ้ยเหนื่อย
ค่ะ โอเคโอเคนะตอนนี้ก็เรียกว่าดูเวลาแล้วก็